สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของน้องตุ้ยสาวลาวเหนือนั่นเองนะคะ วันนี้สาวตุ้ยก็มีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจอยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกๆท่านได้รับฟังแล้วก็ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่สาวตุ้ยจะหยิบยกมาพูดคุยกันอยู่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นประเด็นของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาออกมาเตือนแรงงานพม่าหลังจากที่เขาออกมาประกาศขอสิทธิ์ 10 ข้อด้วยกันนั่นเองนะสาวตุ้ยก็ต้องกราบขออนุญาตเจ้าของช่องนั่นก็คือช่องน้องหอมทาเดือนั่นเองนะคะ ที่สาวตุ้ยจะหยิบยกเนื้อหาอยู่ในคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่อีกทีนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมรับฟังใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ช่วยกดติดตามช่องของสตุ้ยไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่สตุ้ยและขอบคุณทุกๆท่านที่ไม่ข้ามโฆษณาให้แก่สาวตุ้ยด้วยนะคะ เราไปรับฟังแล้วก็รับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่ละข้อเป็นไปได้ยากมาก คือสำหรับความรู้สึกของน้องหอมนะคะ โอ้โหมันไม่ควรที่จะออกมาเรียกร้องหรืออะไรแบบนี้เลย ทั้งที่เราไม่ใช่คนไทยนะคะ เราไม่ใช่คนไทย แล้วก็เราแค่ไปทำงานอาศัยอยู่ในประเทศเขานะคะ แล้วก็คนไทยให้โอกาสเราก็ได้ไปทำงานในประเทศไทย แค่นี้ก็ดีขนาดไหนแล้วนะคะ ทำไมถึงออกมาเรียกร้องตั้ง10ข้อและเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้โห หนึ่งนักการเมืองที่พม่าสามารถลี้ภัยได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าแค่มาลี้ภัยหรือแค่มาอาศัยอยู่ แค่เขาแบบว่าช่วยเหลือหรือมาลี้ภัยในประเทศเขา แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วไหมนะคะ ทำไมต้องให้คนไทยออกบัตรประจำตัวให้ด้วยนะคะ มันไม่ถูกเลย อันนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ข้อที่2นี่คือ อะไรต้องถูกต้องตามกฎหมายเพียงบัตรใบเดียว โอ้โห แต่ละข้อนี่คือน้องหอมอ่านคือมันไม่ควรเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าถามความรู้สึกน้องหอมนะคะ ว่าน้องหอมคิดยังไง เพราะมี PFC คอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับน้องหอมนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ควร เพราะว่าเราเองเราไม่ใช่คนไทยจะไปเรียกร้องสิทธิ์ที่แบบคนไทยเขามีมันไม่ได้นะคะ แค่คนไทยอนุญาตและให้คนพม่าของเรานะคะ เข้าไปทำงานในประเทศไทยของเขาแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ ที่เขายังไงอ่ะ เขามีการมีงานให้ทำกับเราอะไรเงี้ยนะคะทำไมถึงไปเรียกร้องแบบนี้ โอ้ยปวดหัวจังเลย เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ น้องหอมเองเคยทำคลิปแต่แบบว่าอยากให้คนไทยนะคะ แบบว่ารักเอ็นดูคนในพม่าของเราที่ไปทำงานในไทยอะไรเงี้ย แต่วันนี้มาเจอข่าวแบบนี้นี่คือบอกเลยว่าไปไม่เป็นเลยจริงๆนะคะ คือ โอ๊ยพูดไม่ถูกเลยอะ <chuckles> จริงๆคือเราไม่ควรที่จะไปเรียกร้องอะไรเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะไปอยู่แบบเป็นคนไทยเลยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนไทยตั้งแต่กำเนิดเราไม่ใช่เป็นคนไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่เราไปอาศัยอยู่ในประเทศเขาทำไมถึงไปเรียกร้องขนาดนี้นะคะคือน้องหอมเองก็ขอฝากขอเตือนพี่น้องชาวพม่าทุกคนเลยนะคะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้นะคะคนในพม่าของเรานะคะเน้นที่จะเข้าไปเมืองไทยไปทำงานไปอยู่อาศัยในเมืองไทยมากกว่าอยู่ประเทศของตัวเองแล้วนะคะทำไมต้องหาเรื่องใส่ตัวเองนะคะและทำไมถึงต้องไปเรียกร้อง สิทธิ์อะไรขนาดนั้นนะคะข้อ2ข้อ3ข้อมันก็ไม่ควรอยู่แล้วแต่อันนี้ไปขอตั้ง10ข้อนะคะแล้วก็ไปประท้วงกันอีกอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่แบบประเทศของเราเลยอะไรเงี้ย คือ โอ๊ยยิ่งพูดก็ยิ่งเครียดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะคือประเทศไทยนะคะก็มีแบบว่า ขัดแย้งนะคะประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มีการขัดแย้งกับประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเขมรหรืออะไรก็แบบมีการขัดแย้งกับประเทศไทยเยอะมากแต่น้องหอมคือเคยพูดมาตลอดว่าไม่อยากให้ประเทศพม่าของเรามีการขัดแย้งกันกับประเทศไทยเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าสมัยก่อนนะคะก็เคยมีการสงครามกันเกิดขึ้นและคนไทยบางคนเขาก็ยังไม่ได้ลืม ตรงนั้นนะคะแล้วเขาไม่ได้ลืมตรงนั้นที่แบบจะให้อภัยคนพม่าซะทุกคนนะคะแต่ว่า <coughs> ช่วงหลังๆนี้นะคะก็มีแต่คนไทยนะคะคือยอมรับในสิ่งที่พม่า ยังไงเป็นแล้วก็พม่าก็ไม่ได้ไปสร้างเรื่องหรืออะไรให้อะไรเงี้ยนะคะคนพม่าคนไทยก็เริ่มหันที่จะมายอมรับคนในพม่าแล้วอะไรเงี้ยแต่ทำไม เรื่องประเทศลาวเพิ่งจะเงียบกำลังจะเงียบไปแต่ทำไมต้องประเทศคนพม่าของเราทำไมถึงไปสร้างเรื่องขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยจริงๆทุกวันนี้เราก็อยู่ได้ด้วยไทยนะคะอันนี้น้องหอมยอมรับเลยว่าเราอยู่ได้ด้วยไทยเพราะว่า คนพม่าของเราเวลาจะไปทำงานที่ไหนไม่อะไรอย่างแรกต้องนึกถึงคนไทยและนึกถึงประเทศไทยก่อนแล้วก็ไปทำงานในเมืองไทยนะคะยิ่งสถานการณ์ในเมืองตอนนี้นะคะทุกคนหลายๆคนก็รู้กันดีว่าในประเทศพม่านะคะก็ไม่สงบนะคะมีแต่คนอยากจะเข้าไปทำงานในไทยอยากจะไปเข้าไปหลีภัยในไทยอะไรเงี้ยแต่ทำไมแรงงานพม่าบางคนทำไมถึงมาสร้างเรื่องให้มันเกิดเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้โดยที่คนอื่นหรือว่าแรงงานบางคนที่เขาไม่รู้เรื่องเลยเขาจะต้องมาพลอยตกงานไปด้วยโดยที่ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะไรเงี้ย คือ โอ้ยบอกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเมืองทางพม่านะคะ ก็มีแต่คนเข้าไปลี้ภัย คนไทยเขาก็ยังยื่นมือมาช่วยเหลือ ยังให้การช่วยเหลือกับคนพม่านะคะ แล้วก็ ยังแบบต้อนรับคนพม่าเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปทำงานในเมืองไทยนะคะ ยังมีเรื่อยๆ แต่ทำไมคนที่ทำงานได้ทำงานในไทยอยู่แล้วทำไมถึงมาสร้างเรื่องทำไมถึงไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ขอบอกพี่ๆ FC ตรงนี้นะคะ ที่พี่ๆ FC อยากจะรู้ความรู้สึกของน้องหอมนะคะ ก็อยากให้ได้รู้ว่าคนในประเทศพม่าก็จริงนะคะ แต่ว่าอย่าเหมารวมถึงคนที่เขาไม่รู้เรื่อง หรือว่าคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ เพราะว่าคนทุกที่ทุกทางนะคะ ก็จะมีคนทั้งที่ดีและคนที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ คนที่เขาไม่รู้เรื่องนะคะเขาจะพลอยตกงานไปด้วยเลยนะคะ และยิ่งล่าสุดนี้นะคะ น้องหอมได้ข่าวว่า คนตำรวจนะคะ คือ เขาเรียกอะไรตะเวนนะคะ ไปไล่จับคนแรงงานต่างด้าวที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะคะ ก็จับได้เยอะมากเป็นแสนๆคนเลยนะคะ ก็อีกหน่อยก็คือจะนำส่งประเทศพม่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในประเทศพม่าตอนนี้กำลังวุ่นวายนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากจะกลับมาประเทศพม่าก็เชิญเลยนะคะ อยู่ประเทศไทยและไม่มีความสุขก็เชิญกลับมาเลย จริงๆ อันนี้นะคะก็คือความรู้สึกของน้องหอมเลยแหละ โอ้ยแค่คิดก็มันปวดหัวแทนอะปวดหัวแทนสำหรับคนที่เขาไม่รู้เรื่องที่แบบจะต้องมาตกงานไปด้วยเลยอะไรเงี้ย เห็นบางคนคือแบบ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งเครียดเลย ขอไม่พูดแล้วได้ไหม <laughs> น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ อันนี้มันจริงๆมันไม่ควรที่จะไปเรียกร้องอะไรเลยจริงๆ เพราะว่าเราเป็นแค่ แขกหรือว่าเป็นแรงงาน เนาะ ถ้าเราเก่งจริง เราอยากได้สิทธิ์ อยากได้อะไรที่เป็นของตัวเอง อยากเป็นตัวของตัวเอง ทำไมไม่มากลับมาอยู่บ้านของเรานะคะ ทำไมถึงไปอยู่ประเทศอื่น แล้วอยากจะเป็นตัวของตัวเองในประเทศเขา อยากจะไปเป็นแบบคนไทยเขา อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ อยากจะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนคนไทยเขา มันไม่ได้ อันนี้จริงๆ
และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอบางตอนของน้องหอมทาเดือที่สตุ้ยมาฝากทุกๆท่านนะคะ ซึ่งก่อนอื่นสตุ้ยก็ต้องแสดงความเห็นดีกับน้องหอมทาเดือเนาะที่เขาออกมาเตือนชาวพม่าด้วยกันในการประท้วงนั่นเองนะคะ ต่อไปนี้เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวไทย แสดงความคิดเห็นไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์ของน้องหอมทาเดือหลังจากที่เขาออกมาพูดอยู่ในคลิปนี้นะคะเราไปรับฟังกันนะคะ ความคิดเห็นของท่านแรกนะคะ เขากล่าวไว้ว่าฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นความคิดของพม่าทั้งหมด ว่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆนะคะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวว่า น้องพูดถูกแล้ว คนไทยรักสงบ ดังนั้นอย่ามาหาเรื่องใส่ตัว เพราะเมื่อไหร่ที่คนไทยถูกลุกลานแล้วจะรู้ว่าคนไทยไม่ได้กลัวใคร การที่คนพม่ามีที่ทำงาน มีเงินใช้มีข้าวกิน มันก็เพียงพอแล้วในขณะที่พม่าเอง รบกันในทั้งประเทศนะคะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า สวัสดีค่ะน้องหอม หนูและครอบครัวสบายดีนะ คนไทยก็เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเยอะ แต่ไปทำงานหาเงินไม่ได้ไปเรียกร้องสิทธิเพื่อกลุ่ม หรือเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นแรงงานพม่าควรพิจารณาให้ดี มีงานทำมีเงินให้มี อยู่ก็โอเคแล้วรวยแล้วค่อยกลับประเทศ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า ถ้าไทยเปิดให้แรงงานอินเดียบังกลาเทศและประเทศอื่นๆมาแทนพม่าลาวเขมร แถบนี้ประชาชนจะลำบาก และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า น้องหอมเรื่องจริงคือพรรคการเมืองหนึ่งที่เพิ่งถูกยุบไปให้คำมั่นสัญญา กับแรงงานพม่ากลุ่มนี้ตอนให้พม่าช่วยชุมชนแต่ตัวเองไม่เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลนั่นเองนะคะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า การปั่นนี้ต้องมีที่ไปที่มาเบื้องหน้าเบื้องหลัง บางทีแรงงานพม่าส่วนใหญ่อาจแค่เป็นเหยื่อของการปั่น ไม่ว่าจากใครหวังผลอะไรก็ตามนะคะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า เห็นข้อเรียกร้องก็รู้แล้ว คนงานทั่วไปคิดไม่ได้แน่ แต่เขารวมหรือ เปล่าไม่รู้ คนที่เรียกร้องคือกลุ่มการเมืองที่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองหนึ่งของไทย ที่ได้รับการผลักดันวางเกมโดยองค์กรระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์แอบแฝง สงสารคนที่เขาหลบภัยมาจริงๆ และคนที่คิดจะมาทำมาหากินจริงๆ แต่ผู้รักษากฎหมาย คงเลือกปฏิบัติไม่ได้นั่นเองนะคะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า คนเห็นคนไทยใจดีหน่อยก็เริ่มเรื่องเยอะ เริ่มคิดไปเองว่าพวกเขาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในไทย คนไทยเขาดีก็ดีใจหาย แต่ถ้าร้ายขึ้นมาพม่าก็อยู่ไทยไม่ได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญคืออยู่ที่ไหน กองขยะล้นหน้าบ้าน หลังบ้านไม่รู้ว่าจะเก็บ ไว้ทำไม และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขากล่าวไว้ว่า คนไทยขอต้อนรับและรักทุกชาติที่เข้ามาในไทยอย่างเป็นมิตรที่ดี และปฏิบัติตามกฎระเบียบไทยด้วยความยินดีนะครับ แต่ฟังข้อเสนอ10ข้อพม่าก็ รับยากนะแค่แรงงานต่างด้าวมาอาศัยทำงาน แต่เสนอข้อเรียกร้องเหมือนใช้อำนาจบังคับคนไทย ต้องระดมเงินทุนดูแลคนพม่าในไทยทุกคน นี่มันยึดประเทศไทยแล้ว มันคิดขนาดนี้หรือมันเกินไปแล้วจริงๆ เยอะอย่าเยอะ และนี่ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ต่อการ ขอสิทธิพิเศษของชาวพม่า10ข้อนั่นเองนะคะ และสตุ้ยก็จะขอแสดงความคิดเห็นใน มุมมองของตัวเองนะคะ และก็ต้องแสดงความเห็นดีกับน้องหอมทาเดือเนาะที่เขาพูดแบบนี้คือ จริงที่สุดเลย เนื่องจากว่าเขาเป็นแค่แรงงานต่างด้าวเนาะที่ไปอาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินของไทยเนาะที่ไปทำงานกับไทยหากินกับไทยทุกอย่างก็ได้มาจากไทยเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องอะไรแบบนี้ เพราะว่า ถ้าคุณ ทำขนาดนี้ก็คือเปรียบเหมือนกับไม่เห็นคุณค่าของคนไทยแบบคือแบบ ทำมาหากินอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วยังจะล่วงล้ำเนาะล้ำเส้นคนไทยอีก อันนี้คือคุณต้อง ปรับปรุงตัวใหม่นะคะ และสุดท้ายก็ต้องบอกว่าคนพม่าที่ดีๆ ก็มีเยอะแต่เขาก็ซวยไปด้วยกับคุณนะคะ แต่ว่าคนดีๆ คือไม่ต้องเสียใจหรอกเนาะเพราะเราก็ทำดีอยู่แล้วถึง แบบเรื่องราวจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราทำนะคะ คือคนอื่นทำเราเดือดร้อนแต่ก็เข้าใจเนาะคนดีๆ คนไทยเขาก็รักษาไว้ไม่ใช่ว่าเขาส่งกลับทั้งหมดเลยนะคะ เขาเลือกส่งกลับสำหรับคนที่แบบมาผิดกฎหมายแล้วก็ประท้วงแบบ ความคิดเห็นแบบนี้นะคะ อย่าง คนที่ดีๆเขาก็เข้าใจนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่สตุ้ยจะหยิบยกมาพูดอยู่ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สตุ้ยขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี สวัสดีค่ะ